นี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การประลอง ระหว่าง ปราจีนบุรีและเชียงใหม่
6-4 คะแนน
เพื่อเข้าชิง1 ล้านบาท
ไป
วันนี้รู้แน่ ตอนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติในรอบ4ทีมสุดท้ายคู่ที่2การแข่งขันระหว่างเชียงใหม่กับปราจีนบุรีซึ่งเชียงใหม่ตามหลังอยู่ถึง4คะแนน และยิ่งไปกว่านั้นอีกเพียงคะแนนเดียวเท่านั้นปราจีนบุรีก็จะได้เข้าไปในรอบชิงเงินล้าน แต่เกมของเรามีปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายวันนี้อาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้ต้องไปชมกัน
โอ้โหวันนี้พี่พิสุทธิ์นี่รับหน้าที่หนักเลยทีเดียว
นี่คือแต้มสุดท้ายของปราจีนบุรีเพื่อเข้าไปเจอขอนแก่นในรอบชิงชนะเลิศ หรือเชียงใหม่ยังไงต่อลมหายใจได้อีกกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช้ค่ะ
ใช้อะไรครับ
เปลี่ยนคู่ต่อสู้ค่ะ
เอาละครับไปเลยครับโอ้โหเธอแสบจริงๆพัทธิลาต้องนั่งแล้วครับ
ครับผม
เอาละป่าเทพตัดสินใจครับ
เชียงใหม่ไม่ยอมให้พัทยาปิดแมตช์นะฮะ
ถ้าเปลี่ยนเบาๆไม่เอาหนักๆไปเลยงั้น
มาเฉลิมศักดิ์มาเลยนะฮะ ตอนนี้ปราจีนบุรีมี9แต้มนั่นแปลว่าตัวช่วยที่เหลือนั้นใช้ไม่ได้แล้วนะครับในขณะที่ เทรนเนอร์บัญชาการรบเชียงใหม่ตัดสินใจเปลี่ยนตัวคู่ต่อสู้เพราะว่าพัทธิลาเธอฟอร์มร้อนแรงเหลือเกิน
ครับ
เอาละไม่รู้ว่ามาเจอต่อหรือเปล่านะเฉลิมศักดิ์นี่ก็ไม่ใช่ย่อย
ผมตั้งใจไว้แล้วครับว่า เขาไม่รู้จักคำว่าแพ้ใช่ไหมครับวันนี้ผมจะเป็นคนสอนเขาเอง
นั่นไงล่ะฮะโอ้โหแต่ยังไงคุณทั้งคู่สองคนยังไงผมขอให้พากันไป
พาไปไหนฮะ
ตรวจน้ำตาลในเลือดสักหน่อยนะ
เดี๋ยวให้รอหลังจากนี้แล้วกัน
โอเค
แข่งกันให้เสร็จก่อน
เอาแล้วนะฮะหนึ่งคะแนนสุดท้ายปราจีนบุรีจะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเลยหรือเปล่าหรือเชียงใหม่ยังจะยื้อชีวิตไว้อยู่กรรมการ
ประจำที่ครับ
คุณขันเตรียม รอสัญญาณ ไป
โอ้โห เอาแล้วไม่จบฮะไม่จบ
ยังยันกันว่าได้ครับโอ้โหสำหรับยกนี้ไม่รู้ว่าใครครับจะได้แต้มความหวังนี้ไปกันแน่โอ้ยลุ้นซะตัวเกรงไปหมดแล้วเนี่ย
ยังต้องไปกันต่อนะฮะมาเลยกรรมการ มาเลย
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับ คุณขันเตรียม
ยังไม่จบนะฮะออกผลเสมอ
เชียร์เชียงใหม่หน่อยฮะ
เงียบเลย
รอบนี้ต้องการกำลังใจสูงมากสำหรับเชียงใหม่
รอสัญญาณ ไป
โอ้โห
เสมอ
เสมอกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า โอ้ยังไม่จบนะยังไม่จบ
แม่เสมอกันอีกแล้วครับดูเหมือนผู้ที่รับแรงกดดันมากที่สุดก็คือคุณพิสุทธิ์ละจ้าสังเกตได้จากเหงื่อที่ไหลออกมาพลักๆของแกนั่นโอ้ยเยอะเจียว
เฉลิมศักดิ์คุณรู้สึกยังไงนะคุณต้องการอีกแต้มเดียวเท่านั้นเองอ่ะ
สบายๆครับ
โอ้สบายๆนะ
เพราะว่า
กันฮะพี่พิสุทธิ์ฮะรู้สึกยังไงฮะที่คุณรับหน้าที่ในการต้านเอาไว้
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
ไปกันต่อเลยครับกรรมการ
จำที่ครับ
คะแนนสุดท้ายของปลาจีน
ไม่นะครับ คุณขันเตรียม รอสัญญาณ
ในแต้มที่สำคัญแบบนี้ต่างคนต่างก็ต้องเค้นความสามารถที่มีอยู่ออกมาสู้กันละครับเกมก็เลยยืดเยื้อด้วยการเสมอกันแบบนี้แหละแล้วยกนี้จะเกิดคะแนนหรือไม่ล่ะเนี่ยโอ้โหพักกันสักครู่ครับหายใจหายคอกันสักหน่อยช่วงหน้ามาลุ้นกัน
ไป
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ4ทีมสุดท้ายคู่ที่2การแข่งขันระหว่างปราจีนบุรีกับเชียงใหม่ในตอนนี้ปราจีนบุรีต้องการอีกเพียงคะแนนเดียวเท่านั้นก็จะผ่านเข้าสู่รอบชิงเงินล้าน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะว่าคุณพิสุทธิ์จากเชียงใหม่สามารถยันเสมอคุณเฉลิมศักดิ์ไว้ได้ถึง2ยกด้วยกันไม่แน่ว่าฟอร์มที่หลุดไปจากเชียงใหม่นี่อาจจะกลับมาตอนนี้แล้วทำคะแนนตีเสมอก็เป็นได้เหตุการณ์ต่อจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรชมกันเลย
เฉลิมศักดิ์คุณรู้สึกยังไงนะคุณต้องการอีกแต้มเดียวเท่านั้นเองอ่ะ
สบายๆครับ
โอ้สบายๆนะ
เพราะว่า
กันฮะพี่พิสุทธิ์ฮะรู้สึกยังไงฮะที่คุณรับหน้าที่ในการต้านเอาไว้
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
ไปกันต่อเลยครับกรรมการ
จำที่ครับ
คะแนนสุดท้ายของปลาจีน
ไม่นะครับ คุณขันเตรียม รอสัญญาณ ไป
เอาแล้วตอนนี้
โอ้ยคุณพิสุทธิ์จากเชียงใหม่ครับแม่สามารถคว้าคะแนนตีตื้นให้กับทีมได้ครับสุดยอดอ่ะหรือว่าในเกมนี้เราจะได้เห็นอะไรสนุกๆอีกแล้วครับอุ้ยตื่นเต้นนะ
เชียงใหม่ไม่ยอมนะฮะเชียงใหม่ไม่ยอมตายครับไล่จี้เข้ามาอีกนิดนึง6-9 คะแนน สิตางอีก3คะแนนคุณถึงจะเสมอ และแปลว่าถ้าคุณชนะคุณต้องชนะจากนี้4แต้มรวดเลยมันพอจะเป็นไปได้ไหมฮะ
มันไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ
เกมเป็นของคุณครับเชียงใหม่
ขอเชิญ คุณชัยรัตน์ค่ะ
มาเลย ปราจีนบุรีฮะอีกคะแนนเดียวมันอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
สู้ๆนะ
ก็ถึงว่าเนาะแต่ให้เขาอย่างเงี้ยดีใช่ไหม
มาพัทธิลา
เรา ชนะเร็วก็ไม่ดี
ชัยรัตน์จะเป็นอีกคนที่ทำหน้าที่ต่อลมหายใจกับเชียงใหม่
ครับ
ในขณะที่ปราจีนบุรีส่งผู้เล่นที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดคือพัทธิลาขึ้นมาปิดแมตช์อีกครั้งหนึ่ง
หญิงเหล็ก
จะจบ ตอนนี้เลยหรือจะไปต่ออีกกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช้ค่ะ
แพ้เท่ากับชนะชนะเท่ากับแพ้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เชียงใหม่หรือตัวช่วยสุดท้ายนะคือกลับดวง
เอาละตอนนี้นะฮะ นั่นแปลว่าเชียงใหม่ต้องออกรูปมือแพ้ จึงจะชนะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดชัยรัตน์ออกรูปมือชนะโอ้โหจะน่าเสียดายมากแต่ต้องเชื่อมั่นการตัดสินใจของเทรนเนอร์บัญชาการรบนะครับ
ยัง ไงคือคิดแล้วว่าถ้าเขาชนะยังไงเขาก็จะเข้ารอบอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราชนะเราจะได้
เราขอแต้มนั้น
เรามีสิทธิ์ไงคะ
เอาละนั่นหมายความว่าตอนนี้กลับดวงนะฮะแพ้แล้วก็ชนะชนะก็แพ้
ครับ
เชียงใหม่ต้องออกรูปมือแพ้ถึงจะได้แต้มนะฮะทุกอย่างกลับกันนะครับกรรมการ
ประจำที่ครับ
แข่งขันเตรียม
ต้องแย่งกันแพ้นะนี่แย่งกันแพ้แล้วนะฮะ
รอสัญญาณ
นี่ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ ใช้ยากที่สุดบอกเลย
การแย่งกันแพ้เนี่ยพัทธิลาอาจจะไม่ถนัดซะด้วยนะฮะ
เอาละ
เทรนเนอร์ปายสีตางนี่ตัดสินใจใช้ตัวช่วยกลับดวงครับผลของตัวช่วยนี้จะทำให้เชียงใหม่มีคะแนนตีตื้นขึ้นมาอีกครั้งหรือจะส่งปราจีนบุรีเข้ารอบไปกันแน่พักกันสักครู่ช่วงหน้ารู้เลย
ไป
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ4ทีมสุดท้ายคู่ที่2เพื่อหาทีมชนะเข้าไปชิงเงินล้านการแข่งขันระหว่างปราจีนบุรีกับเชียงใหม่ในตอนนี้ด้วยสถานการณ์ที่เป็นรองอยู่ถึง3คะแนนทำให้เทรนเนอร์ปายสีตางจากเชียงใหม่ตัดสินใจดับเครื่องชนด้วยการใช้ตัวช่วยสุดท้ายนั่นก็คือตัวช่วยกลับดวงตัวช่วยนี้จะทำคะแนนให้กับเชียงใหม่หรือจะทำร้ายเชียงใหม่กันแน่คำตอบกำลังจะเกิดขึ้นครับมาไปลุ้นกัน
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช้ค่ะ
แพ้เท่ากับชนะชนะเท่ากับแพ้นะครับ
ค่ะ
เอาละตอนนี้นะฮะ
ท้ายนะคือกลับดวง
นั่นแปลว่าเชียงใหม่ต้องออกรูปมือแพ้ จึงจะชนะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดชัยรัตน์ออกรูปมือชนะโอ้โหจะน่าเสียดายมากแต่ต้องเชื่อมั่นการตัดสินใจของเทรนเนอร์บัญชาการรบนะครับ
ยังไงคือคิดแล้วว่าถ้าเขาชนะยังไงเขาก็จะเข้ารอบอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราชนะเราจะได้
เราขอแต้มนั้น
เรามีสิทธิ์ไงคะ
เอาละฮะนั่นหมายความว่าตอนนี้กลับดวงนะฮะแพ้แล้วก็ชนะชนะก็แพ้
ครับ
เชียงใหม่ต้องออกรูปมือแพ้ถึงจะได้แต้มนะฮะทุกอย่างกลับกันนะครับกรรมการ
ประจำที่ครับ
แข่งขันเตรียม
ต้องแย่งกันแพ้แล้วนี่แย่งกันแพ้แล้วนะฮะ
รอสัญญาณ
นี่ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ใช้ยากที่สุดบอกเลย
การแย่งกันแพ้เนี่ยพัทธิลาอาจจะไม่ถนัดซะด้วยนะฮะ
เอาละ
ไป
นั่นไงล่ะครับโอ้โหตัวช่วยกลับดวงกลับมาทำร้ายเชียงใหม่ซะแล้วแทนที่จะช่วยเชียงใหม่ให้ได้แต้มครับแม่กลับกลายเป็นช่วยปราจีนบุรีซะอย่างนั้นส่งผลให้ปราจีนบุรีก้าวเข้าสู่รอบชิงเงินล้านไปอย่างหน้าตาเฉยเลยจนเฮกันลั่นเลยครับดูสิดูสิ
โอ้ยเอาละ
เรานึกว่าแพ้
โอ้โห
นึกว่าแพ้
และแน่นอนนะฮะตั๋วใบสุดท้ายรอบชิงชนะเลิศปราจีนบุรี มาเลยมาเลยมาเลย มาเลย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 ทางนี้มาเลย
ปราจีนเชิญก่อนเลยครับ
มาเลยมาเลย พัทิลาฮะคุณเป็นคนปิดแมตช์ให้กับปราจีนบุรีบอกความรู้สึกทั้งหมดกับพวกเราหน่อยฮะ
ตอบไม่ถูกเลยค่ะ ว่ามันตื่นเต้นมาก
นั่นแปลว่าอีกรอบเดียวเท่านั้น ปราจีนบุรีจะได้คว้าเงินล้าน
ครับผม
งั้นผมถามความมั่นใจในรอบชิงชนะเลิศเลย
มั่นใจค่ะ
คุณต้องเจอกับทีมที่หินที่สุดนั่นคือขอนแก่นชาญยุทธคุณมั่นใจแค่ไหน
ขอนแก่นหรือจะสู้ปราจีนบุรีได้
สิรินาถครับสิรินาถวันนี้เป็นไงฮะเกมของคุณ
ก็เต็มร้อยอะค่ะแต่ว่าอยากจะไปกินยำแหนม
แม่ทัพผู้บัญชาการรบนะฮะแม่ทัพที่พาทีมมานะฮะรองนายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรีฮะคุณบรรเจิดพฤกษศรีมาเลย โอ้โห10-6นี่เป็นแต้มที่สวยงามเลยนะปราจีนบุรีได้ชิงชนะเลิศถ้ามันเจิดฮะดูเหตุการณ์อยู่ข้างล่างเป็นยังไง
ครับเราสัญญากับชัยนาทไว้แล้วเราจะล้างแค้นให้แกนะ
โอ้จะล้างแค้นให้ชัยนาทนะ ไปเกี่ยวอะไรกับชัยนาทก็ไม่รู้นะอาจจะภาคกลางใกล้ๆกันนะเอาละฮะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะปราจีนบุรีนะฮะเดี๋ยวรอสักครู่ลองคุยกับเชียงใหม่ดูก่อนเชิญ
นั่งพักก่อนครับ
เชียงใหม่มา
เชิญครับ
ความรู้สึกวันนี้ก็มัน คือพูดจริงๆเราก็คุยกันแล้วว่าชิวๆอยู่แล้ว ก็คือถ้าเราโดนเรานำไปก่อนแล้วโดนตามเนี่ยป่าว่าแน่นอนฮะเราก็ต้อง มีส่วนที่ เฮ้ยก็รู้สึกว่า ใจรู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันว่า
ทางปราจีนบุรีของเราเนี่ย เราสู้ด้วยกำลังใจ ทั้งทีมของเราเนี่ยมันมีกำลังใจเต็มร้อยนะ ผมอาจจะช่วยทีมได้ไม่มากเท่าไหร่ แต่กำลังใจเป็นส่วนหลักทำให้ทีมของเราได้ก้าวมาถึงณจุดนี้
ดีใจนะคะที่มาถึงจุดนี้ไม่ได้คาดหวังว่าจะมาได้ถึงจุดนี้ ที่มาถึงจุดนี้ได้คือมีความพร้อมมาในส่วนหนึ่งแล้วก็กำลังใจจากเพื่อนร่วมทีมอะค่ะ เราจะสู้ให้เต็มที่เพื่อที่จะเอาเงินล้านกลับเมืองปราจีนของเราให้ได้ในวันนี้ค่ะ
แต่ยังก็ตามแต่นะฮะต้องบอกเลยว่าเทรนเนอร์ปลายสิตางเนี่ยนะฮะเธอก็ทิ้ง ลวดลายในการบัญชาการรบได้อย่างงดงามหลายตัวช่วยนี่สำเร็จผลแต่แหมน่าเสียดายวันนี้เราพาทีมเข้ารอบไม่สำเร็จ
ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรถ้ามีงวดหน้าเราจะกลับมาแก้มือแน่นอน
โอเคพี่สุด
แล้วก็อยากให้กำลังใจทีมปราจีนด้วยคือต้องยอมรับว่าเขามากับดวงจริงวันนี้
ครับผมพี่สุดฮะวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เราทำดีที่สุดแล้วครับแต่ว่าเขาดีกว่าก็ต้องยอมรับในผลครับ
ครับชัยรัตน์ครับ มาร่วมสนุกกับเป่ายิ้งฉุบคุณได้ประสบการณ์อะไรจากรายการนี้บ้างครับ
โอ้ได้เยอะมากครับ
ครับ
มัน <laughs> มิตรภาพแล้วก็ตื่นเต้น
ครับ
ขึ้นมาบนเวทีตื่นเต้นแล้วก็ การเล่นนี่มันอยู่ที่ดวงครับ
ครับ
อยู่ที่จังหวะ
ครับ
ก็ทุกทีมก็มีสิทธิ์50-50
ครับพรไพลินแล้วฮะวันนี้คุณได้รับอะไรจากการมาร่วมสนุกกับเราตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ครับ
ทั้งทัวร์นาเมนต์เหรอคะก็ได้มิตรภาพดีๆนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นกันเองความเป็นกันเอง ของกองอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ท่านคมเดชครับในฐานะที่เป็นแม่ทัพพาทีมมาแข่งด้วยเชียงใหม่มาถึงตรงนี้ก็ถือว่างดงามมากครับอยากจะบอกอะไรกับพวกเราหน่อยไหมครับ
ก็เชียงใหม่ก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับ
ครับผม
มาถึงรอบนี้ก็ถือว่าผ่านอะไรมาเยอะนะครับ อย่างน้อยก็ได้ออกทีวีกันทั่วหน้าเลยครับ
ครับผม
อันนี้ คือปัจจัยหลักเลยครับ
ครับ
ต้องขอบคุณทางรายการนะเน็กนะครับที่ได้เห็นพี่น้องบนดอยนะครับอาจจะคิดว่า หาโอกาสยากนะครับที่ได้ออกทีวีนะครับขอบคุณทางรายการนะครับและที่สุดท้ายนะขออวยพรปราจีนนะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับได้แชมป์นะครับ
ต้องบอกว่าดูจากทรงท่านคมเดชท่านไม่น่าจะอยากออกทีวีนะฮะท่านไม่มียิ้มแย้มให้กับรายการผมเลยนะฮะขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันสัญญากับเราครับว่าในซีซั่นที่2เชียงใหม่ต้องมาแน่นอนครบทีมหน้าเดิมเลยนะฮะนี่แหละฮะเชียงใหม่
คุณที่มาร่วมสนุกครับ
ถึงแม้ว่าเชียงใหม่นี้จะไม่ได้ไปต่อนะครับแต่พวกเขาจะถูกบันทึกไว้ในรายการว่าเป็นทีมที่มีฝีไม้ลายมือที่น่ากลัวเลยทีเดียวอย่างไรต้องขอขอบคุณอีกครั้งที่มาร่วมสนุกกับรายการของเรานะครับทีมเชียงใหม่
ก็วันนี้ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากแล้วก็ทุกคนก็ทำดีที่สุดแล้วครับพวกเราก็พยายามเต็มที่ฮะ แต่ก็ ทำดีแล้วครับแต่ยังไม่ดีพอ ตอนที่ทางทีมปราจีนบุรีเขาใช้ตัวช่วยครับใช้ตัวช่วย ยกกำลังสอง ตอนนั้นแต้มนั้นอยากจะได้มากครับเพราะว่าถ้าเราได้แต้มนั้นเนี่ย ชนะแต้มนั้นเนี่ยเขาจะลดลงมาเหลือ6-5จาก8-5เนี่ยเราคิดว่าเรามีโอกาสส่วนหนึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นฟอร์มของทางปราจีนบุรีด้วยครับที่วันนี้เขาถือว่า มีการ วางแผนที่ดีฮะเพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็เชื่อว่าการเป่ายิงฉุบเนี่ย มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วยไม่ใช่ดวงอย่างเดียวครับครับ ก็ต้องยอมรับว่าเขาทำได้ดีครับ
ปายรู้สึกว่าลูกทีมปายเนี่ยไม่ได้มีการเสียกำลังใจเลยไม่ว่าเราจะเป็นจนถึงสุดท้ายที่เราแพ้แล้วก็ตามคือกำลังใจเขามีมาเต็มร้อยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะเสริมด้วยการที่พูดคุยกันว่าเฮ้ยเราต้องรีแลกซ์นะใจเย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันช่วงแรกมันจะมีการเกร็งเท่านั้นเองแต่ว่าด้วยเรื่องของกำลังใจเนี่ยคือทีมเราเนี่ยก็มีกำลังใจเต็มร้อยอยู่แล้วจนถึงสุดท้ายนะตอนจับมือกันเขาก็ยังเหมือนแบบเขาก็ไม่รู้สึกเสียใจที่วันนี้เราแบบแพ้แต่เขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเหมือนมาร่วมสนุกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคะว่าทีมเขาเนี่ยวันนี้มากับดวงจริงคือไปพยายามที่จะใช้ตัวช่วยหลายๆครั้งแล้วคือมันก็ได้ผลจริงๆแต่ว่าต้องยอมรับจริงว่าเขาเนี่ยมากับดวงรู้สึกยังไงกับการที่มันผิดแผนคือมันไม่ได้ผิดไปจากแผนที่เราคิดไว้แต่คือเราเอาชนะดวงเขาไม่ได้เท่านั้นเองค่ะ
ฟังดูแล้วครับที่เธอสรุปมานี่สมกับเป็นเทรนเนอร์สมองเพชรจริงๆครับแม่เพราะตลอดเกมที่ผ่านมานั้นคุณชัยรัตน์ขึ้นมาแข่ง2ครั้งไม่สามารถเก็บแต้มให้กับทีมได้เลยด้วยสถานการณ์ของทีมที่ตกเป็นรองครับและต้องการพาทีมไปสู่ชัยชนะเธอจึงตัดสินใจให้คุณชัยรัตน์ขึ้นมาเล่นเป็นครั้งที่3โดยใช้ตัวช่วยกลับดวงแต่เทพีแห่งโชคนี้ไม่ได้อยู่ข้างทีมเชียงใหม่เหมือนโชคชะตาเล่นตลกครั้งนี้คุณชัยรัตน์เป็นฝ่ายชนะแต่ต้องพ่ายแพ้เพราะว่าตัวช่วยนี้นั่นเองเรียกได้ว่าเทพีแห่งโชคนี่กลับไปอยู่ฝั่งปราจีนบุรีแทนนั่นเอง
ชนะไปด้วยคะแนน 10-6 ปราจีนบุรีมาเลย มาถึงตรงนี้ครับส่งสารท้ารบไปยังขอนแก่นเลยครับ
ฝีปากเอกเอาท่านนายกเลยดีกว่าเผื่อมีอะไรก็นายกรับไปก่อน
ครับ
เห็นแล้วว่าเราชนะ เชียงใหม่อย่างไรนะครับดูให้ดีจำให้มั่น
โอ้โห
แล้วเราจะไปเอาชนะคุณให้ได้
ท่านบรรเจิดไม่เหลือพื้นที่ให้กับความอับอายเลยนะฮะ
เกมหนักเลยนะฮะ
แหมวันนี้ทีมเราแต่ละคนนี่อย่างกับกระบวนการ5สีนะแต่ละคนก็เพี้ยนๆคนละแบบนะ ภูมิใจลูกทีมขนาดไหนฮะ
ครับวันนี้คือเราเห็นแล้วว่าถ้าใครดวงดีก็ให้คนนั้นเล่นไปเลย
ฮะ
ครับ
เอาละนะฮะเจ้าของตั๋วใบสุดท้ายในรอบชิงชนะเลิศปราจีนบุรี
ถือว่าเป็นการปะทะกันที่เข้มข้นเลยนะครับระหว่างปราจีนบุรีกับเชียงใหม่แม่และแน่นอนครับทีมปราจีนบุรีผ่านเข้าไปสู่รอบชิงเงินล้านซึ่งตอนนี้ทีมขอนแก่นได้รออยู่ก่อนแล้วจ้า แม่การแข่งขันระหว่างขอนแก่นและปราจีนบุรีคงจะดุเดือดไม่น้อยเลยทีเดียวงานนี้พลาดไม่ได้อย่างแน่นอนแต่ต้องอดใจไว้ชมกันในตอนหน้ากับเป่ายิ้งฉุบแห่งชาติรอบชิงเงินล้าน
ทุกคะแนนที่คุณผู้ชมจะได้เห็นนั้นตราตรึงใจแน่นอนระบบการเล่นในรอบชิงชนะเลิศจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
จากที่เราต่อสู้กัน10คะแนนเราจะเปลี่ยนเป็นระบบเซตนะครับ
ครับ
เล่นมาเต็มที่วันนี้จะแพ้ชนะทำดีที่สุดแล้วแต่ต้องชนะเท่านั้นครับ
เอาละ
ไม่มั่นใจจากต้นแล้วหรอ
ไม่เคยมั่นใจเลยไร้กระบวนท่าแต่ก็พาเรามาถึงรอบนี้มาได้ตลอด
ไม่อยากจะแข่งเอาเงินล้านมาเลยขี้เกียจเล่นละ ชนะแล้วอ่ะ
เรียกว่ามันแง่แซะเลย
มันมองข้ามไปแล้ว
อาจารย์จิรพันธ์ก็ยังเป็นคนเดิมคือไม่เผื่อพื้นที่สำหรับความ อับอาย
ก็อย่ามาแข่งถ้าไม่ 100%
ครับ